แต่มันก็ไม่ถ้ามองผ่านๆไม่ต่างนะ
วงแหวน วงแหวนลดหลั่น
แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แต่อันนี้มันเป็นวงแหวนแบบ
โลหะผสม ระบบ หัวฉีด
อันนี้ไฟฟ้า
กล่องแยกไฟ
บอกมอเตอร์มันในนะ
เดินด้วยทองแดง หัวฉีดทองเหลือง safety
ตัวนี้
safety ตัวยา
มันพัง
กันน้ำ กันน้ำโดนหัว
มันจะพังอย่างละตัว
กันกันน้ำโดนหัวจุด
คือว่าถ้าเราเปิดปั๊บเนี่ยไม่ติดคือ
ตัวนี้ตัวจุด
ถ้าเปิดปั๊บนี่ตัวติด
จุดประกอบไฟ
ตัวนั้นพัง
เดินด้วยทองแดง หัวฉีดทองเหลือง กล่องแยกไฟ วงแหวนลดหลั่น
ถอดอันเดียวเปลี่ยน
เข็มด้านอากาศด้านบน
แผงพัง
ตัวนี้คืออุปกรณ์ของด้านใน F
ถ้าติดตัวเดียว
D สอง G ครับผม